สวัสดีครับคุณพี่ งานชุด เอ ที เอส นะครับสลับมิเตอร์ Tou กับ Tod นะครับ ที่สั่งประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นชุดสลับมิเตอร์นะครับ Tou Tod แบบ ไฟสามเฟสนะครับ แล้วก็เป็นไฟเฟสเดียวกันนะครับ เป็นไฟเฟสเดียวกัน นะฮะ อ่า เรามาดูอุปกรณ์ภายในตู้กันก่อนเลยนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ magnetic สองตัวนะครับ เป็นรุ่น เอส ที หกสิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับคุณพี่เขา ใช้กับมิเตอร์ สามสิบทับร้อยนะครับ ตัว magnetic นะครับ รับกระแสต่อเนื่องได้ที่ เก้าสิบห้า แอมป์นะครับมิซูบิชิแท้ครับผม มีสายไฟเบอร์ สามสิบห้า นะครับ สายไฟเป็นเบอร์ สามสิบห้า นะครับ <coughs> ที เอช ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็มี terminal นะครับ ตัวนี้เป็นช่องต่อไฟของมิเตอร์ Tou ตัวนี้เป็นช่องต่อไฟของมิเตอร์ Tod นะครับ โอเค มี timer หน่วงเวลานะครับ อ่า เอาไว้หน่วงเวลาตอนที่สลับนะครับ ให้มันทำงาน overlap กันนะครับ ประมาณ สาม วินาทีครับผม มีรีเลย์สามตัวนะครับ ตัวนี้ ควบคุมนะครับ การสลับของ magnetic ทั้งสองตัว ส่วนสองตัวนี้นะครับ ควบคุมให้วงจรมันเป็น interlock ครับผม ของ magnetic ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มี Wi-Fi switch นะครับ ใช้กรณีวันหยุดนักขัตฤกษ์เราต้องการสลับไปใช้ไฟมิเตอร์ Tou นะครับ ก็สั่ง on จากมิเตอร์ Wi จาก Wi-Fi switch ตัวนี้ได้นะครับ ตัว timer ตั้งเวลานะครับ มีหน้าที่นะครับ ตั้งเวลานะครับ ให้ตัวตู้สลับไฟของเรานะครับทำงานตามวัน หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็ ใช้ไฟจาก Tou ช่วงสี่ทุ่มถึงเก้าโมงเช้านะครับ วันอาเสาร์อาทิตย์นะครับ ใช้ Tou ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตั้งไว้ให้แล้วอ่า Selector Switch นะครับสามตำแหน่ง Auto Off Manual ถ้าเราอยู่ที่ Auto นะครับ เราจะเลือกใช้ไฟนะครับ ตามคำสั่งของ ตัวนาฬิกาดิจิตอลถ้าเราอยู่ที่ Off นะครับ เราจะใช้ไฟจาก Tod อย่างเดียว ถ้าเราอยู่ที่ Manual นะครับ เราจะใช้ไฟจาก Tou อย่างเดียวนะครับ ไฟแสดงสถานะนะครับ สีแดง แสดงสถานะการใช้ไฟจากมิเตอร์ Tod สีขาวแสดงสถานะการใช้ไฟจากมิเตอร์ Tou นะครับ ตัวนี้จะพิเศษนะครับ ทางลูกค้านะครับต้องการพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับ ผมก็เจาะ ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องต่อไฟกันเลยนะครับ ช่องต่อไฟนะครับ Tou นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ Tod แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ สาย neutral นะครับเอาเข้าให้เอาเข้าร่วมกันตรงนี้นะครับอืมโอเค ต่อไปใช้งานนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ ถ้าเราจะไปแยก เฟสใช้นะครับของ อ่าระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ก็ลากไปเลยนะครับ จะใช้ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แล้วก็ไป jump neutral มาจากตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิป test กันเลยนะครับ ในส่วนของการ test นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตัวนาฬิกาจะทำงานนะครับ ตัวนาฬิกาจะทำงาน นะ เราก็จะไปที่ auto พอเราไปที่ auto ปุ๊บ นะครับ magnetic สองตัวจะทำงานพร้อมกันประมาณ ห้า วินาทีนะครับ โดยคำสั่งนะครับจากตัวรีเลย์สองตัวนี้นะครับ สลับกันสั่ง นะฮะ โอเค อ่าสลับแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาตัวหนึ่ง อ่าเด้งแล้วนะฮะตัวนี้ โอเค สังเกตที่หลอดไฟนะครับสังเกตที่หลอดไฟ เวลาที่เราสลับเราจะไม่รู้สึกเลยนะครับว่ามีการ สลับสับการใช้แหล่งจ่ายไฟนะครับโอเค เรียบร้อยครับ โอเคมา test ที่ Wi-Fi switch นะครับ อ่ามา test ที่ Wi-Fi switch นะครับ test ที่ Wi-Fi switch อ่า อ่าโอเคฮะสั่งงานได้ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้มันหน่วงกลับก่อน นะครับอ่าโอเค อ่าหน่วงจะกำลังจะหน่วงกลับนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ Tou Tod นะครับ ไฟแสดงสถานะตามนี้นะครับ อ่าโอเคฮะ ครับมันกำลังหน่วงอยู่นะครับไม่ต้องตกใจ ฮะ อ่า โอเคครับงานเรียบร้อยดีนะครับคุณพี่ นะก็ต้องขอบคุณคุณพี่นะครับจากศรีสะเกษมากนะครับก็ใช้เวลาประกอบนานหน่อยนะครับพอดีส่วนตัวผมก็มีทำงานประจำด้วยนะครับ แล้วก็ได้ทำเฉพาะ ช่วงเลิกงานนะครับก็ต้องขออภัยด้วยในความล่าช้า ยังไงผมจัดส่งให้เลยนะครับวันนี้ สมาชิกยูทูบเบอร์นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับช่าง เอ็ม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม add ไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะครับแล้วก็ รบกวนครับช่วยกันกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมก็จะมีอัปเดตตู้ เอ ที เอส นะครับ รูปแบบต่างๆนะครับตามความต้องการของลูกค้านะครับ ไปให้สมาชิกได้ชมนะครับ วงจรมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับวงจรมันค่อนข้างซับซ้อนถ้าจะให้ผมอธิบายผมก็ อธิบายไม่ค่อยเก่งครับเนาะยังไงก็ ถ้าเกิดสนใจนะครับอยากได้นะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับรับประกอบขายนะครับแต่ถ้า อยากขอวงจงวงจรนะครับทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมแนะนำได้แต่บางที ผมก็ไม่ได้จบสายตรงช่างไฟฟ้านะครับ นะผมก็วาดวงจรแล้วอาจจะเข้าใจยากนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ